คนเราเกิดมาต่อให้มีเงินล้นฟ้า มีฐานะที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ใช่ว่าจะสามารถทำสิ่งเลวร้ายกับผู้อื่นได้ โดยไม่ได้รับการลงโทษ เรื่องที่ผมจะเล่านี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้คำว่า สะเทือนใจและหดหู่เป็นอย่างมาก กับการกระทำของบุคคลหนึ่ง ที่ต้องการจะสนองตัณหาของตัวเอง และสุดท้ายก็ต้องพบเจอกับจุดจบที่น่าสะพรึงกลัว ไปรับฟังพร้อมกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า อาฆาตเชือกรัดคอ ขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์ ghoststoryth.com นะครับ กับเรื่องราวสุดหลอนที่ผมได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผมจะเล่านี้ มันมีความหดหู่สะเทือนอารมณ์พอตัวเลยนะครับ ยังไงก็ลองเตรียมใจรับฟังกันดูให้ดีนะครับ เรื่องนี้ครับขอใช้นามสมมุติผู้เล่าว่าชื่อคุณปอนะครับ คุณปอเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่คุณปอยังไม่ได้เกิดเลยครับ แล้วราวปี 2533 ถึง 2534 ช่วงนั้นเนี่ยดังมาก คือถ้าใครเกิดทันและเป็นคนในพื้นที่นะครับ ต้องบอกว่าดังทั้งอำเภอบ้านนาสารเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยความที่อยู่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเข้าไปไม่ค่อยถึงครับ ขอเกริ่นอีกรอบก่อนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความใคร่และเสน่หา มากๆในกามอารมณ์ ส่วนตัวละครหลักๆเรื่องนี้ครับ จะมีอยู่3บวก1คนนะครับ ฟังดีๆนะฮะ3บวก1คน คนแรกชื่อออนครับ คนที่2ชื่ออาร์ม อีกคนหนึ่งชื่อพงครับ ตรงนี้เป็นชื่อนามสมมุตินะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติและเธอของเขาคนนั้นที่ได้เสียชีวิตไปแล้วครับ เรื่องราวเริ่มต้นคือออนกับอาร์มเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับ คือโตมาด้วยกันเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลยันจบม.6 เอาง่ายๆคือทั้งสองเนี่ยก็ชอบพอกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนั่นแหละครับ แล้วออนเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง เป็นคนเรียบร้อย ไม่เกเร สมัยเนี้ยก็คงเรียกว่าเป็นเด็กเรียนประมาณนั้นแหละครับ ทางบ้านในฐานะปานกลาง ส่วนอาร์มครับ แทบไม่มีอะไรดีเลย บ้านก็จน หน้าตาก็ไม่ดี แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับ ก็เป็นผู้ชายบ้านๆทั่วไป คือขยันทำงานตัดยางประมาณนั้น และแน่นอนครับว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกัน คือเห็นแบบนี้แล้วเหมือนทั้งสองคนทั้งอาร์มและออนนั้นในวัย 21 ปี ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขใช่ไหม คำตอบคือไม่ครับ ชีวิตนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อย่างที่เรารู้กันครับว่า อิทธิพลของเงินไม่ว่าจะยุคสมัยไหน มันก็มีอำนาจมากมายจนบรรยายไม่ได้จริงๆ มาที่ชายหนุ่มอีกคนครับ มีชื่อว่าพงษ์ พงษ์นั้นเป็นหนุ่มวัย 24 ปี รูปหล่อ พ่อรวย เป็นข้าราชการยศใหญ่พอตัว คือต้องบอกว่ามีพร้อมทุกอย่างครับ แต่ว่าเรื่องนิสัยนี้ต้องบอกว่าโคตรตรงข้ามกับหน้าตาและฐานะจริงๆครับ ใช้คำว่าทุเรศเลยดีกว่า และก็มีหลานคนหนึ่งชื่อว่าศักดิ์ครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ยืดเยื้อกันมามากแล้ว ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2533 ตอนนั้นเนี่ยมันมีงานบวชใหญ่มาก คือญาติของพงษ์เนี่ยเขาบวชครับ ส่วนออนกับแม่ของออนเนี่ยก็มาขายป๊อปคอร์นแบบสมัยก่อนตามชาวบ้านเขาเรียกว่าข้าวตอกอะครับ อยู่ในงานบวชนั้น ก็คือทำมาหากินตามปกติครับ ไปขายของในงานบวช แต่อย่างที่บอกครับว่า คุณออนนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยและขาวมาก สาวใต้ขาวๆในสมัยก่อนหายากมากครับ จึงไม่แปลกเลยถ้าขนมในร้านจะขายดี และนั่นแหละครับ ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ไอ้พงษ์กับออนพบเจอกันครั้งแรก และแน่นอนครับว่าไอ้พงษ์เนี่ยมันชอบออนเข้าให้แล้ว ตั้งแต่นั้นครับ มันก็คอยตามจีบออนเรื่อยมา จีบเป็นเดือนๆออนก็ไม่เล่นด้วยครับ ได้แต่บอกว่าหนูว่ามีแฟนแล้วนะ ก็ครับตามประสาคนพาลนะครับ พอผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วย ก็เลยใช้วิธีสกปรก และวิธีที่ว่าก็คือ การจับอาร์มคนที่เป็นแฟนของออนนี่แหละครับ มากระทั่งกระทืบกดดันทุกวิธีทางให้เลิกกับออนให้ได้ แต่ไม่ว่ายังไงครับ อาร์มก็ไม่เลิก และนี่แหละครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มของจุดจบของเรื่องสุดของสุดจะบรรยาย ในกลางดึกคืนหนึ่งนั้น เสียงปืนดังสนั่นลั่นสวนยาง ร่างของอาร์มนอนตายจมกองเลือดคาสวนยาง คือยิงเข้าเบ้าตาเลยครับ ไม่มีใครถูกดำเนินคดีจากเหตุการณ์นี้ สรุปว่าตายฟรี เอาจริงๆนะครับ คนเนี่ยเขารู้กันทั้งรู้ครับว่าใครเนี่ยเป็นคนยิงอาร์ม ก็ไอ้พงนี่แหละครับ แต่ไม่มีใครกล้าพูด หลังจากนั้นครับ ที่บ้านของอาร์มก็จัดงานศพแบบบ้านๆไว้แค่2 คืน และก็เผาเลย ส่วนออนครับ ก็มาช่วยบ้านอาร์มทุกวันทุกคืน แต่ในคืนสุดท้ายของงานศพ ก่อนวันเผานะครับ ไอ้พงเนี่ยมันมาดักรอออนอยู่ในซอยป่ายางก่อนถึงบ้านออนครับ คงมาเหมือนเดิมนะครับ มาตื้อมาจีบมาอะไรออนครับ แต่ว่าออนนั้นไม่เล่นด้วยเหมือนทุกครั้ง แต่คราวนี้ไอ้พงมันไม่ยอมปล่อยไปครับ มันมัดออนขึ้นรถยนต์ พาออนไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วมันก็ข่มขืน ย่ำยีสำเร็จความใคร่บนรถในคืนนั้นเลย จนรุ่งเช้าของอีกวันมันก็ถึงไปส่งออนที่บ้าน ที่บ้านนั้นออนเข้าใจว่าออนไปนอนที่งานศพของอาร์มครับเพราะว่าบ้านอยู่แค่เยื้องๆกันนิดหน่อย ออนคงรู้สึกย่ำแย่สุดๆวันเผาของอาร์มก็ไม่ได้ไปแถมยังมาเจอคืนนรกมาทั้งคืน คือมันเกินไปครับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องมาพบเจออะไรแบบนี้มันเกินจะรับไหว และตกดึกคืนนั้นออนก็หยิบเชือกไนล่อนขดหนึ่งซึ่งเชือกที่ว่านั้นมีลักษณะสีแดงเหลือง เดินไปหลังบ้านเดินเข้าไปในป่ายางที่มืดสนิท ออนเธอเลือกจบชีวิตของเธอโดยการใช้เชือกผูกคอกับคานขนำในป่ายาง งานศพของออนนั้นจัดไว้5 คืนจนถึงวันเผาครับก็เหมือนจะไม่มีอะไร คือตอนนั้นต้องบอกว่าฮือฮามากเพราะว่าเป็นงานศพที่ติดต่อกันเลยศพชายศพหญิงและตายโหงด้วยกันทั้งคู่ ถึงขั้นต้องทำบุญใหญ่กันทั้งหมู่บ้านเพราะกลัวว่าผีจะเฮี้ยน ในเวลานั้นทุกคนไม่ตังหงิดใจเลยครับว่าทำไมออนถึงฆ่าตัวตายทุกคนเข้าใจแค่ว่า อาจจะเสียใจเพราะว่าอาร์มถูกยิงเสียชีวิตก็เลยทำใจไม่ได้ วันเวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งหลังจากงานศพนะครับช่วงต้นปีราวเมษาปี 2534 ช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านที่ตัดยางหรือขับรถผ่านในละแวกบ้านของออนและอาร์มนั้นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นผู้หญิงถือเชือกเดินไปมาอยู่ในซอยบางคนก็เห็นเงาผู้ชายดำๆไม่มีหัวคลานไปมาอยู่บนพื้น คงเป็นอาร์มกับออนนั่นแหละครับเพราะว่าตายโหงทั้งคู่ และณตอนนั้นเรื่องยังอยู่ดีครับ ไอ้พงหลังจากทำเรื่องอัปรีไว้ก็ลอยหน้าลอยตาต่อไป ไม่มีใครทำอะไรได้พ่อรวยพ่อใหญ่คับฟ้าสักอย่าง และหลังจากที่มันมีส่วนทำให้สองคนนั้นเสียชีวิตไป ความชิบหายของพงมันก็จะเริ่มขึ้น พงนั้นเล่าให้ศักดิ์ฟังว่าคืนนั้นมันนั่งกินเหล้ากับเพื่อนจนดึกพอขากลับดันลืมตัวขับรถยนต์กลับทางซอยป่ายาง คือต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าตั้งแต่มันทำเรื่องไว้กับสองคนนั้นมันไม่เคยไปเหยียบซอยบ้านอามกับบ้านออนอีกเลย พงบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ขับผ่านป่ายางรู้สึกเหมือนอะไรหล่นใส่ท้ายกระบะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยคงเป็นลูกยางละมั้ง จนสักพักหนึ่งอยู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนรถเกี่ยวกับถุงปุ๋ยหรือกิ่งไม้อะไรสักอย่าง คือเสียงลากเนี่ยมันยาวคลูดไปกับถนนลูกรัง ได้ยินชัดทั้งสองหูเพราะลงกระจกขับรถรับลมเอาไว้ พอรู้สึกแบบนั้นก็เลยมองกระจกข้างซ้ายดู ปรากฏว่าเห็นเป็นตัวอะไรดำๆไม่มีหัวเอามือเกาะกับกันชนท้ายรถ ตอนนั้นพงตกใจสุดขีดไม่เชื่อสายตาตัวเองคิดว่าตัวเองคงเมามากแต่ที่ไหนได้เหมือนมันพยายามจะปีนขึ้นมาที่กระบะท้าย เท่านั้นแหละ พงเหยียบเร็วกว่าเดิมอีกจนขับพ้นซอยป่ายางมาออกถนนเส้นเอเชียซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นเลนสวนยางนะครับ ก็คือรู้สึกโล่งอกไป พอมีแสงไฟจากรถคันอื่นออกมาอยู่บ้าง เงานั้นก็หายไปด้วย คืนนั้นอาจเพราะว่ากลัวเลยไม่กล้านอนคนเดียวพงเลยขับรถไปหาศักดิ์ที่บ้านบอกเฮ้ยพี่ขอนอนด้วยนะพี่เมากลับบ้านไม่ไหว ศักดิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไร จนสักพักราวๆตีหนึ่ง พงเล่าให้ฟังว่า ตอนขากลับจากบ้านเพื่อนที่ขับผ่านซอยป่ายางเห็นอะไรก็ไม่รู้ดำๆเกาะท้ายรถตกใจก็เลยมาหาน้องมาหาหลาน ศักดิ์บอกคืนนั้นเหมือนไม่มีอะไรครับจนราวๆตีสาม พงเนี่ยบอกว่าหายเมาแล้วก็เลยขอกลับบ้านแล้วกันขอบใจมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว ศักดิ์ก็ได้แต่พยักหน้าและบอกกับพงว่าขับรถดีๆแล้วกันครับ และศักดิ์ก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับพง พอตอนราวๆช่วงตีสี่ตีห้าก็มีลุงคนหนึ่งเข้าไปโกยน้ำยางที่สวนเป็นปกติทุกเช้าแต่แกเห็นรถยนต์ของใครก็ไม่รู้จอดอยู่หน้าสวนแกพอดี พอเดินไปดูที่รถชะโงกหน้ามองไปในกระจกก็ไม่เห็นมีใคร แต่พอแกเดินไปท้ายรถเท่านั้นแหละครับ แสงไฟจากตะเกียงที่หัวของแกเนี่ยส่องไปที่ท้ายกระบะ บอกเลยว่าเต็มสองตา แกกระโดดร้องโหวงเลยครับเพราะว่าเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง นอนตัวหงิกตัวงออยู่ท้ายกระบะ หลังจากตำรวจมาที่เกิดเหตุชาวบ้านพากันตรวจดูตอนที่ตำรวจกำลังทำแผน สภาพศพที่ทุกคนเห็นคือตัวหงิกตัวงอลิ้นจุกปาก แถมนิ้วมือทั้ง8นิ้วยังสอดอยู่ในเชือกไนล่อน มันเหมือนกับว่าศพเนี้ยพยายามดิ้นรนใช้มือดึงออกจากเชือก จากการสันนิษฐานบอกว่านายพงษ์โดนเชือกไนล่อนสีแดงเหลือง ขนาด1 เมตรรัดคอจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเป็นคดีฆาตกรรม คุ้นไหมครับ สีแดงเหลือง ใช่ครับเป็นเชือกสีเดียวกับที่ออนนั้นใช้ผูกคอฆ่าตัวตายนั่นเอง อ่ะหลังจากนี้ครับขอสรุปไทม์ไลน์ให้ฟังเป็นฉากๆนะครับ จำช่วงที่พงนั้นเลิกกินเหล้ากับเพื่อนและขับกลับเข้าซอยป่ายางบ้านอาร์มกับออนได้ไหมครับ คือตอนนั้นเนี่ย บังเอิญว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเขาตัดยางอยู่แถวนั้นพอดีและก็ได้ยินเสียงรถยนต์ขับมาในซอย เป็นธรรมดาครับที่ทั้งคู่จะหันไปมอง แต่สิ่งที่สองคนนั้นเห็นก็คือ มีผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคารถ และท้ายรถก็ไม่รู้มีตัวอะไรครับ เกาะรถติดไปด้วย สองคนนั้นบอกว่าคืนนั้นกลับบ้านนอนเลยครับ ไม่ตัดแล้วโยงยางเนี่ย จนรุ่งเช้าเนี่ยแหละครับ จึงได้ทราบว่ามีคนโดนรัดคอเสียชีวิต อาจเป็นจังหวะเดียวกับที่พงนั้นเล่าให้ศักดิ์ฟังว่าได้ยินเสียงอะไรหล่นใส่กระบะรถ กับเห็นเงาดำๆเกาะตรงท้ายรถ และนี่อาจจะเป็นผู้หญิงกับเงาดำที่คนตัดยางเห็นก็เป็นได้ เป็นเวลานานมากเกือบ 5-6 เดือน กว่าทุกคนจะรับรู้ว่าออนฆ่าตัวตายเพราะอะไร ออนเขียนเรื่องราวปัญหาทุกอย่าง พร้อมคำสั่งเสียไว้ในสมุดม.ปลาย3หน้ากระดาษ ใจความว่าต้นเรื่องเนี่ยมาจากใคร ใครทำอะไรกับเธอไว้ เธอบรรยายทุกอย่างที่เธอเจอมาทั้งหมดในคืนนั้น รวมถึงการตายของอาร์ม ประโยคสุดท้ายเขียนว่า หนูขอโทษนะแม่ หนูรักแม่มากนะ ออนเขียนไว้3หน้ากระดาษ ในกระดาษหน้ากลางนั้นดึงออกและใส่ไว้ในปลอกหมอน หลังจากที่ออนเสียชีวิตไปแล้วผ่านไปหลายเดือน จนคุณแม่ของออนเนี่ยถอดปลอกหมอนนั่นแหละครับ ถึงได้รู้ว่าออนถึงฆ่าตัวตายเพราะอะไร เรื่องราวของพงษ์ครับ ถูกเล่าโดยศักดิ์ที่เป็นหลานของพงษ์อีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณปอเนี่ยก็ได้เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วว่า หลังจากเรื่องผ่านไปเกือบปี พ่อของพงษ์ก็จ่ายเงินให้กับครอบครัวของอาร์มกับออน ครอบครัวละ200,000 เพื่อปิดข่าวไม่ให้ลื้อคดีขึ้นมา ส่วนครอบครัวของพงษ์จนปัจจุบันก็ยังหาคนฆ่าลูกชายตัวเองไม่ได้เลย คือเอาเป็นว่าถ้านำเรื่องจดหมายของออนมาบวกกับเรื่องราวของพัด มันก็จะปะติดปะต่อได้พอดีว่า ใครทำอะไร ยังไงที่ไหน เกิดอะไรกับใครยังไงบ้าง และต้องบอกว่าตายโหงทั้ง3ศพเลย ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน แค่มันดังเฉพาะคนในพื้นที่ เรื่องเกิดขึ้นเกือบ30 ปีกว่าแล้วครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบเท่านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของพวกคุณทั้งสองนะครับ ทั้งอาร์มและออนเนี่ยไปสู่สุคตินะครับ ถ้าพวกคุณยังคงอยู่ มีลูกรุ่นรุ่นหลังรุ่นหน้าเกิดขึ้นมา ก็ต้องขอโทษที่ยกเรื่องราวนี้มาเล่า ให้คนอื่นคนนอกได้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยได้ทำบุญทำทานให้กับดวงวิญญาณทั้งสองคนด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันใครมีเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับทั้งตัวเองและคนรอบข้าง สามารถนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ INBOX มาที่เพจหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ทางทีมงานจะติดต่อกลับไป ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังก็รอดูคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีนะครับ